ทุพระกันสิ
ไม่
ทุพระกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหว้ที่ไหว้ด้วย นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ตัสสะกราบ
สะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบ
แม่พูดหน่อย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ไหว้พระใหม่ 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 อ่ะ ไหว้พระใหม่ อะระหัง อะระหัง
อย่า อย่า